สวัสดีครับผมแป๊ะนะครับจากเต็นท์เคออโต้คาร์ชลบุรีครับวันนี้มารีวิวรถคันใหม่อีกหนึ่งคันครับมากับแบรนด์ Honda ยอดฮิตเลยนะครับรุ่น Honda Jazz 1.5 SV ท็อปสุดปีผลิต 2014.14 เลยมือเดียวป้ายแดงวิ่ง 90,000 กิโลคันนี้ราคาเราจำหน่ายในราคาพิเศษสุดครับ 310,000 บาทเงินสดนะครับ 310,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ครับผ่อนเดือนละไม่ถึง 5,000 ครับ 4,600 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาแจ้งพิกัดนิดนึงเคออโต้คาร์ของเราอยู่ติดกับห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์ดอนหัวล่อนะครับติดทางเข้าเลยนะครับพิมพ์ใน Google Map มาได้เลยว่าเคออโต้คาร์ชลบุรีนะครับมาไม่ถูกหรืออยากทราบรายละเอียดโทรหาผมได้ที่เบอร์ 0817617922 เป็นเบอร์โทรและเบอร์ ID Line พร้อมกันนะครับวันนี้เรามาดูครับว่าไอ้รถคันนี้มันสวยขนาดไหนสีขาวนะครับให้ดูสีก่อนเป็นสีขาวยอดฮิตเลยสภาพเดิมๆเป็นไฟฮาโลเจนนะมาพร้อมกับตัวท็อปตัวนี้ SV จะมีไฟสปอตไลท์พร้อมเรียบร้อยนะครับสีขาวหน้ากระจังดำตัดด้วยเส้นโครเมียมตรงนี้ล้อเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับเป็นแม็กขนาด 16 นิ้วนะครับมีสเกิร์ตข้างๆพร้อมเรียบร้อยเห็นไหมครับกระจกมองข้างเป็นสีขาวมีไฟเลี้ยวนะครับสีดำตัดบริเวณนี้นะครับมือเปิดจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับสวยงามเนี่ยเส้นสายโค้งมาสวยมากนะครับสีตะเข็บเดิมๆเห็นไหมครับอันนี้หุ่นยนต์เป็นคนทำมีเม็ดอาร์คอยู่ด้วยเนี่ยเห็นนะฮะซีลตะเข็บไล่ลงมาเนี่ยเดิมๆเห็นไหมครับเนี่ยเดิมมากครับนะฮะแผ่นเพจอยู่บริเวณนี้ครับของ Honda เนี่ยครับแผ่นเพจอยู่ข้างประตูฝั่งคนนั่งข้างนะครับเม็ดอาร์คต้องลึก1มิลห่างกันประมาณ1นิ้ว1นิ้วเศษๆเนี่ยเดิมหมดเลยทั้งคันเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับรับรองแผงประตูนะครับเป็นผ้าผสมกับพลาสติกหนังนะครับมีคิ้วตรงนี้สีเงินไม่มีรอยยับไม่มีรอยครูดไม่มีรอยถลอกปอกเปิกใดๆทั้งสิ้นนะครับเช่นกันนะครับไล่จากซีลตะเข็บก่อนนะครับดูครับซีลตะเข็บความเดิมเป็นไงครับถูกใจไหมเดิมมากๆนะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยเดิมเดิมสุดขีดนะครับแผงประตูนะครับเป็นผ้าผสมกับพลาสติกกระจกไฟฟ้าวางแก้วน้ำได้ไม่มีรอยขูดขีดถลอกปอกเปิกใดๆทั้งสิ้นเห็นไหมครับรองรับน้ำมันเบนซินนะครับ 9195 E20 ได้หมดนะครับ GK คือไฟต้องเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะมีกล้องมองหลังพร้อมเรียบร้อยตัวท็อปเนี่ยคิ้วบริเวณนี้จะเป็นโครเมียมนะครับมีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่3เสาอากาศอยู่บริเวณตรงกลางนะครับมาดูความเดิมของซีลตะเข็บฝากระโปรงท้ายครับนี่ครับ เดิมมากๆเลยเห็นไหมครับเนี่ยไล่มาเนี่ยเห็นไหมฮะ น็อตไม่ได้แกะเลยเห็นไหมครับเนี่ยซีลตะเข็บเดิมๆน็อตไม่มีรอยแกะใดๆทั้งสิ้นเม็ดอาร์คดูเม็ดอาร์คบริเวณนี้รอยพับเนี่ย ของเหล็กอยู่ครบหมดนะครับ มีแผ่นโฟมที่วางเครื่องมือพร้อมเรียบร้อยแล้วก็ยางอะไหล่อยู่บริเวณนี้ครับ นี่ครับ ยางอะไหล่เดิมๆในหลุมเนี่ยเดิมหมดนะครับ ความเดิมของซีลตะเข็บครับ เดิมมากครับผม นะฮะ แผงประตูก็เช่นกันเป็นผ้าแล้วก็มีนี่ฮะคิ้วโครเมียมตัดบริเวณนี้ ตัดกับสีเทาดำนะครับกระจกไฟฟ้าพร้อมวางแก้วน้ำไม่มีรอยยับย่นถลอกปอกเปิดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ประตูฝั่งคนขับครับล็อกจากรีโมทได้ล็อกจากบริเวณนี้ได้เวลาเปิดก็ล้วงเข้าไปเฉยๆนะครับ ซีลตะเข็บครับประตูฝั่งคนขับดูฮะดูทั้งคันว่าเดิมขนาดไหนเห็นไหมครับ เดิมมากๆซีลตะเข็บนี่หุ่นยนต์เป็นคนทำนะซีลเนี่ย ไม่แข็งเกินไปไม่นิ่มเกินไปเวลาจิกเข้าไปจะรู้นะฮะน็อตไม่มีรอยแกะเลยเห็นไหมฮะประตูหลังเนี่ย นะครับหรือประตูหน้าก็เช่นกันนะครับแก้มเกอร์ไม่มีรอยแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเบาะสปอร์ตนะครับเป็นเบาะผ้าแท้ๆจากโรงงานนะครับ ถึงจะเป็นเบาะผ้าแต่การไม่ดูดซับความร้อนนะครับข้อสำคัญคือไม่ดูดซับความร้อนแล้วข้อสำคัญคือไม่เลอะเทอะทั้งฝั่งคนนั่งข้างก็เป็นเช่นกันนะครับเป็นเบาะผ้า แล้วก็ช่องวางตรงกลางก็เช่นกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุด SV เพราะฉะนั้นพวงมาลัยเป็นระบบ multifunction ควบคุมวิทยุเชื่อมต่อโทรศัพท์ มีระบบ cruise control พร้อมเรียบร้อย นะฮะแล้วก็มี paddle shift ลบข้างนี้ 94,106 กิโลมือเดียวป้ายแดง นะครับ ด้านบนจะเป็นช่องแอร์นะครับ แล้วก็ ล่างลงมาจะเป็นจอ LCD ขนาด 6 นิ้วนะครับเป็นกล้องมองหลังพร้อมเรียบร้อยปรับได้ 3 ระดับ เป็นแอร์ออโต้นะครับปรับอุณหภูมิด้วยตัวเลขนะครับเป็นแอร์ออโต้นะครับ ตัวนี้เชื่อมต่อ HDMI นะครับอยู่ด้านล่างนี้นะครับทำได้นี่เชื่อมต่อได้หมดเลยนะครับ วางแก้วน้ำได้วางโทรศัพท์ตรงนี้ได้ช่องใส่ของบริเวณนี้ก็ยังมีอีกนะครับ แอร์แบ็กจะมีทั้งฝั่งคนขับนะครับทั้งพวงมาลัยแล้วก็ฝั่งคนนั่งข้างพร้อมนะครับ รถทุกคันของเรามี book service แบบนี้ครบหมดเพราะคันนี้มือเดียวป้ายแดง Honda Jazz 1.5 SV นะครับในนี้เขียนเลยว่ารุ่น SV 1.5 SV Auto เราจำหน่ายในราคา 310,000 บาทเครดิตดีครับฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 4,648 บาทตลอดอายุสัญญารีบเข้ามาซื้อครับก่อนที่คนอื่นจะเอาไป ด้านหลังนะครับเป็นเบาะผ้าเช่นกันไม่มี ช้ำนะครับ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีคราบอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นสะอาดมาก เบาะเป็นพับ 40 60 เวลาเราจะวางของยาวๆนี่นะครับ พับงี้ได้เห็นไหมครับ อันนี้คือ 40 ฝั่งนี้คือ 60 พับแล้วก็วางของตั้งแต่ท้ายมาถึงที่ยาวๆ หรือสูงๆก็พับอย่างนี้ได้อีกเห็นไหมครับ แจ๊สนี่มันจะพับได้2อย่างนะครับ พับเบาะด้านนี้แล้วก็พับตรงที่นั่ง ผมสูง 170 กว่านะครับหัวเข่าไม่ติด เห็นไหมครับเฮดรูมไม่ติดครับ เบาะหลังฝั่งคนนั่งข้างมีกระเป๋าจิงโจ้ใส่ของได้นะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยล้วงใส่ของได้นะครับ ซีลตะเข็บเดิมๆน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะนะครับ สติกเกอร์มอกสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบเห็นไหมครับแม้กระทั่ง QR code ฝากระโปรงก็อยู่ มอกแล้วก็น้ำยาแอร์ 134A ก็ยังอยู่นะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะนะครับ แก้มซ้ายขวาไม่มีรอยแกะ เม็ดอาร์คอยู่ครบ เม็ดอาร์คหัวโช้คอยู่ครบ มี QC แต้มไว้ที่บริเวณ ABS น็อตต่างๆ ครบหมดไม่มีรอยแกะ คานหน้าครับ เม็ดอาร์คเดิมๆเห็นไหมครับ เนี่ยดูคานหน้าเนี่ยเม็ดอาร์คเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1,500 ซีซีนะครับ เป็นเครื่อง i-VTEC 1,500 ซีซีแรงบิดค่อนข้างสูงมากครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยครับ Honda Jazz 1.5 SV เครื่อง VTEC คันนี้ปี 2014 มือเดียว ป้ายแดง วิ่ง 90,000 กิโล เช็คศูนย์ตลอด เดิมทั้งคัน ราคาพิเศษครับ 310,000 บาท 310,000 บาทหาไม่ได้อีกแล้ว เป็นรถที่บอกไว้เลยว่าบริษัท Honda เลิกผลิตไปแล้ว และใครอยากผ่อนครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเดือนละ 4,648 บาทตลอดอายุสัญญาครับผม รถฮัชแบ็ก5ประตูเครื่อง 1,500 เนี่ย ปัจจุบันแจ๊สไม่ได้ผลิตแล้ว ใครชอบรีบเข้ามาเอาเลยครับ รีบเข้ามาจับจองมาซื้อขายกันได้เลยนะครับ บริการทั้งเงินสดและเงินผ่อนเรียบร้อยนะครับ มีรถเก่าอยากจะนำมา turn เรา turn ได้ครับ นอกจากรถ Honda Jazz รถ City HRV อะไรต่างๆ เรายังมีอีกให้เลือกอีกมากมายนะครับเรียนเชิญเข้ามาดูครับเคออโต้คาร์ของเราอยู่ที่ติดกับห้างโรบินสันดอนหัวล่อนะครับโรบินสันดอนหัวล่อโรบินสันไลฟ์สไตล์นะครับ มาจากเฉลิมไทยถึงตรงเราใน7กิโล เขียนว่าเคออโต้คาร์ใหญ่ๆนะครับ มาไม่ถูกโทรหาผมได้ที่เบอร์นะครับ 0817617922 เป็นเบอร์โทรและเบอร์ ID ไลน์พร้อมกันนะครับ 0817617922 ครับผมนะครับฝากรถสวย รถดี รถคุณภาพเคออโต้คาร์กับ Honda Jazz ครับผม